สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ครูจะแนะนำขั้นตอนการส่งใบแจ้งผลกลับเข้าไปในงานจะทำยังไงนะครับ เริ่มต้นด้วย เข้าไปในงานก่อนนะครับ มีสองงานสำหรับสัปดาห์นี้ก็คืองานที่ห้าและงานที่หกครับ ยกตัวอย่างเช่นงานที่ห้าครับ หลังจากที่ไปศึกษาคลิปวิดีโออะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำแบบทดสอบ เข้าไปทำแบบทดสอบครับ อ่านเกณฑ์อะไรให้เรียบร้อยครับ สำหรับแบบทดสอบนี้ต้องได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้มีห้าข้อต้องได้สี่ข้อขึ้นไปนะครับแต่ถ้าได้น้อยกว่านี้ ก็จะไม่ออกใบแจ้งให้นักเรียนก็ต้องกลับเข้ามาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับจนกว่าจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับ เริ่มต้นนะครับ ใส่ชื่ออะไรเรียบร้อย ครับ เลือกชั้น ต่อไปรูปนักเรียนตรงนี้นักเรียนก็เลือกรูปที่เห็นหน้านักเรียนชัดเจนนะครับ รูปอะไรก็ได้นะครับ ไปหารูปครับ สักรูปหนึ่งครับ ได้แล้วครับ ต่อไปก็อัปโหลด คลิกอัปโหลดรอสักครู่ กำลังอัปโหลดไฟล์ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วไฟล์อยู่ที่นี่ ต่อไปครับนักเรียนก็ทำแบบทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบทดสอบเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็ดูคะแนนนะครับว่าได้เท่าไหร่ คะแนนอยู่ที่นี่ครับห้าเต็มห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดต่อจากนั้นนะครับนักเรียนก็ต้อง รออีกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับระบบก็จะออกใบแจ้งนี้ส่งไปที่อีเมลของนักเรียนนะครับ รอสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ โอเคครับต่อครับหลังจากที่นักเรียน ทำแบบทดสอบและรอระบบส่งใบแจ้งนะครับนักเรียนก็ไปที่ Gmail ครับ อันนี้ครูล็อกอินอะไรเรียบร้อยนะครับถ้ายังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินด้วย อีเมลของของนักเรียนนะครับพร้อมกับรหัสผ่านนะครับตอนนี้ใบแจ้งก็มาที่อีเมลแล้วนะครับขึ้นชื่อครูแล้วเรียบร้อยอ่าถูกต้องครับขอแสดงความยินดีได้อ่าผ่านโอเคเรียบร้อยคลิกดูใบแจ้งครับ อ่าเรียบร้อยครับวิทยาศาสตร์ป สาม ที่เธอได้ร้อยเต็มอ่า ต่อไปก็ดาวน์โหลด ใบแจ้งนี้เก็บไว้ครับ จะอยู่ที่นี่นะครับ อันดับต่อไปนักเรียนก็กลับไปที่งานครับ กลับไปที่งาน สมมติ เข้าใหม่ครับ งานที่ห้าที่ทำไปเมื่อกี้เข้าไปที่ดูงาน ตรงนี้นะนักเรียนก็จะไปดูด้านขวามือ ตรงนี้ที่เป็นงานของคุณ มีเครื่องหมายบวกครับ เพิ่มหรือสร้าง กดตรงเพิ่มหรือสร้าง เลือกไฟล์ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ เมื่อกี้อัปโหลดไว้ที่นี่ครับ ดาวน์โหลด อ่านี่ครับ เลือกไฟล์นี้ Open เพิ่มไฟล์เรียบร้อยตรงนี้ กดอัปโหลด รอสักครู่ให้ไฟล์อัปโหลดครับ แสดงการอัปโหลดอยู่ เสร็จสับเรียบร้อย กดส่ง ส่งงานคุณไหม กดส่ง โอเคครับ งานของนักเรียนก็จะส่งเป็นเสร็จสับเรียบร้อย รอครูตรวจนะครับ อันดับต่อไป หากมีข้อสงสัยอะไรต่างๆ ทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ